ขอความผาสุขความสวัสดีความเจริญในธรรม จงบังเกิดมีแก่บรรดาท่านสาธุชนทั้งหลาย วันนี้รายการอภิธรรมนำสุขก็ได้มาพบกับญาติโยมสาธุชนทั้งหลายตามปกติเช่นเคย ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ชีวิตของเราที่เดินทางมาถึงวันนี้ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้เนี่ยบุญส่งผล ทำให้เรานั้นเป็นอยู่สบายทำธุรกิจการค้าการขายเจริญก้าวหน้านี่บุญส่งผล สนับสนุนทำให้เราเป็นอยู่โดยสะดวกสบาย แต่ถ้าขณะใดถ้าบาปส่งผลแล้วมันทำให้ใจของเราเป็นทุกข์ จะยืนจะเดินจะนั่งจะนอนมันก็เต็มไปด้วยอำนาจของ ความทุกข์อันเป็นอนิฏฐารมณ์ คืออารมณ์อันไม่น่าปรารถนามันเกิดขึ้นในจิตใจของเราอยู่ตลอดเวลา บุญและบาปทั้งสองนี้มันเป็นเครื่องให้ผลเสมอกัน อย่างพระพุทธองค์ตรัสว่านะหิธัมโมอธัมโมจะ อุโภสัมมิปากิโน อธัมโมนิลยังเนติธัมโมปาเป็นติสุขติงท่านบอกว่าบุญและบาปนี้ให้ผลเสมอกัน แต่ว่ามันยุติธรรมนะอธัมโมนิรยังเนติบาปย่อมนำสัตว์โลกไปสู่นิรยภูมิ ธัมโมปาเปนติสุขติง บุญย่อมนำสัตว์โลกไปสู่สุคติภูมิ และบุญและบาปมันแยกส่วนกันอยู่ เราไม่ได้ไปจัดสรรปันส่วนมัน มันเหมือนน้ำกับน้ำมันมันเข้ากันไม่ได้ ขณะใดที่ น้ำมันลงไปปนในน้ำมันมันก็ไม่ผสมกัน ส่วนน้ำกับส่วนน้ำมันแยกส่วนกันอยู่มันไม่ปะปนกัน ขึ้นชื่อว่าความดีหรือความชั่วที่เรากระทำแล้วมันจะส่งผลตามส่งผลสนับสนุน ทำให้เรานั้นไปถึงที่ต่างๆ ถึงจุดหมายปลายทางกรรมเนี่ยมันยุติธรรม อาตมาได้นำเรื่องของพระปรมัตถธรรมบรรยายมาถึงเรื่องตรงศรัทธาเจตสิก ตัวศรัทธาแปลว่าความเชื่อความเลื่อมใสมันเกิดขึ้นในจิตใจแล้ว มันก็ไปแสดงออกมาทางกิริยาท่าทางพูดถึงสำนวนพระอภิธรรมเขาเรียกว่าจิตตชรูปมันแสดงออก ทางกายก็อ่อนน้อมถ่อมตนนี่ อ่อนน้อมถ่อมตนเนี่ยมันเป็นที่มาของตัวศรัทธา ศรัทธาเป็นรากเหง้า กราบพระไหว้พระ การรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนกราบรู้จักผู้หลักผู้ใหญ่ การให้ความเคารพกราบไหว้แต่ตัวศรัทธามันเกิดแล้วมันมอบกายถวายชีวิต ตัวศรัทธาเป็นรากเหง้าของความดี อย่างว่าสาธุชนท่านใดศรัทธาครูบาอาจารย์ศรัทธาพระเจ้าพระสงฆ์ อย่าไปแตะต้องเรื่องที่ไม่ดีไปใส่ร้ายป้ายสีท่านเหล่านี้ตายแทนได้ อย่างพระ อานนท์เลื่อมใสในพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ช้างมันวิ่งแปร่ ที่พระเทวทัตสั่งให้นายควานช้างปล่อยช้างนาลาคีรี ไล่พระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้านี่ ต้องห้ามพระอานนท์พระอานนท์ไปยืนกันเลยถ้าจะไปถึงพระพุทธเจ้าต้องผ่านข้าพเจ้าไปก่อนทำนองนั้น พระพุทธเจ้าถึงกับตรัสว่าอานนท์ไม่ใช่หน้าที่ของเธอ เป็นหน้าที่ของเราตถาคต พระองค์รู้เหตุตั้งแต่ต้นจนจบนี้เป็นกรรมเก่าของพระองค์ ดูสิญาติโยมเป็นพระพุทธเจ้าแล้วกรรมยังตามส่งผลอยู่ ครั้งหนึ่งนะพระองค์นั้นได้ไปปล่อยช้างไล่พระปัจเจกับพระพุทธเจ้าเวลาบิณฑบาต กรรมนั้นมันผลักดัน ทำให้พระเทวทัต อยู่ไม่ได้ผลักดันปล่อยช้างที่มอมด้วยเหล้า ไปไล่พระพุทธเจ้าแตกตื่นกันทุกบ้านทุกเมืองในเมืองราชคฤห์ พระพุทธเจ้าตรัสเป็นมัทุระวาจากับช้าง นาลาคีรีช้างตัวนี้เป็นช้าง ที่เป็นของพระเจ้าแผ่นดิน นาลาคีรีเอ๋ย วันก่อนเจ้าเป็นช้างเรียบร้อยวันนี้เจ้าเป็นช้างดุร้าย เขามอมสุราเจ้าเจ้าเป็นคนประมาท ช้างพระโพธิสัตว์ฟังพระพุทธเจ้ารู้เรื่อง โยมไม่ต้องไปสงสัยนะ เพราะพระโพธิสัตว์นะไม่เหมือนคนไม่เหมือนสัตว์โลกธรรมดาของสัตว์โลกมีสัญญาอยู่สามอย่างกามสัญญารู้จักแสวงหากามเสพกาม โคจรสัญญารู้จักหากินและมรณสัญญารู้จักกลัวตาย แต่ธรรมเนียมของพระโพธิสัตว์แม้จะเกิดเป็นเหี้ยเป็นลาเป็นอูฐเป็นช้างเป็นม้าเป็นวัวเป็นควาย พูดภาษามนุษย์รู้เรื่องพญานกยุงทองก็พูด รู้เรื่องเป็นพญากาก็พูดรู้เรื่อง พูดภาษามนุษย์นี่แหละญาติโยม โยมไม่ต้องไปแปลกหรอกว่าสัตว์พูดไม่ได้ขนาดเราฝึกฝนอบรมก็ยังพูดได้ ครั้งหนึ่งอาตมาไปปฏิบัติธรรมที่อำเภอศรีสวัสดิ์จังหวัดกาญจนบุรี โยมเจ้าของรีสอร์ทนิมนต์ให้อาตมาไปเข้ากรรมฐานอยู่ประมาณครึ่งเดือน โยมเจ้าของก็ พอถึงตอนเช้าเนี่ยในรีสอร์ทนั้นเขาจะเป็นที่พักถ้าไม่มีคนพักก็ จะ ปิดไว้ ในช่วงนั้นโยมก็เลยเปิดโอกาส กำลังปรับปรุงสถานที่ก็เลยนิมนต์พระอาตมาก็ไปอยู่ในเกาะคนเดียวนั่งเรือครึ่งชั่วโมงนะโยมไปที่ เขื่อนศรีนครินทร์ ที่เกาะนั้นกลางคืนพวกเก้งพวก เสียงอะไรต่างๆมันได้ยินแปลกๆมันมีอีกาตัวหนึ่งโยมที่เจ้าของเขาเลี้ยงไว้อีกาเนี่ย มันหัวเราะ หัวเราะมันเจ้าของเป๊ะเลย ท่านครับท่านครับ นึกว่าโยมที่ไหนมาเรียกไม่ใช่ใครโยมอีกา อีกามันมาเกาะที่หลังคาที่เชิงหน้าต่าง มาเรียกท่านครับท่านครับคือคนใช้เรียกเจ้านาย เสียงเป็นคน เหมือนกับคนที่มาทำความสะอาดเจ้าหน้าที่ที่ดูแลรีสอร์ท นี่อีกามันพูดได้โยมมาไม่ก็ไม่แปลกนานทีเห็นกาพูด เสร็จแล้วก็เอาข้าววางไว้มันก็มากินข้าว กานี่ก็เลี้ยงได้ถึงมันจะเป็นชาติดุร้ายก็จริง ชาติขี้โกงชาติขี้ลักขี้ขโมยก็ดีอีกาแต่ถ้าเราฝึกมันยังพูดภาษามนุษย์ได้ แต่บ้านโยมที่บิณฑบาตที่อยู่กรุงเทพเนี่ย พ่อบ้านส่วนมากแกก็จะกวาดพื้นบ้านกวาดใบไม้ตามบ้านสวนนะ แม่บ้านเป็นคนใส่บาตร อาตมาจะไปบิณฑบาตเพราะบ้านนั้นแกใส่บาตรอาตมาคนเดียว แกจะพูดแม่แม่ใส่บาตรแล้วก็หัวเราะกึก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  มันเหมือนกับผู้ชาย พอเห็นพระไปยืนหน้าประตูบ้านไอ้นกไอ้นกไอ้ขุนทองตัวนี้มันพูดเลยโยม แม่แม่ใส่บาตร เนี่ยมันพูดได้อยู่ โยมไม่ต้องไปแปลกนะ พระโพธิสัตว์พูดภาษามนุษย์รู้เรื่อง เพราะเป็นพระโพธิสัตว์เขาเรียกว่ามีธรรมสัญญา แล้วก็ทรงไว้ซึ่งความกตัญญูกตเวที นี่ เรื่องของ ความเป็นพระโพธิสัตว์ ช้างนาราคิลี ที่ไล่พระพุทธเจ้านะ เป็นต่อไปในอนาคตจะได้เป็นพระพุทธเจ้าองค์หนึ่งเป็นนิยตโพธิสัตว์ด้วยจะเป็นพระพุทธเจ้าแน่นอน พอพระพุทธเจ้าตรัสเสร็จ ช้างเนี่ยหมอบลงเอางวงนิยมลูบที่ฝ่าพระบาทของพระพุทธเจ้าจับฝุ่นมาใส่กระพองตัวเอง แสดงความจงรักภักดีเสร็จแล้ว พระพุทธองค์พูดมัทุระวาจาช้างนาลาคีรีก็กลับลงช้างเป็นช้างพูดง่าย นี่แหละญาติโยมขนาดที่ว่ามีความฮึกเหิม ปล่อยตอนที่เป็นพระเจ้าแผ่นดินในยุคนั้นสมัยก่อน เห็นพระปัจเจกับพระพุทธเจ้าเข้าไปสู่พระราชอุทยานก็ปล่อยช้างไล่พระปัจเจกับพระพุทธเจ้า ดูสิมาเป็นพระพุทธเจ้าถูกช้างนาลาคีรี พระเทวทัตสั่งให้นายควานช้างหม่อมเหล้าเสร็จแล้วไล่พระพุทธเจ้าแต่ก็ไม่ได้ไล่หรอกพระพุทธเจ้าก็ยืนอยู่ตรงนั้นก็ตรัสแล้วก็กลับลงช้าง นี่อานุภาพของเมตตา เมตตาธรรม ความเชื่อความเลื่อมใส ความเชื่อความเลื่อมใสศรัทธาที่มันเกิดขึ้นแล้วมันหยั่งรากลึกลงไปสู่ความสำเร็จ พระโพธิสัตว์ทั้งหลายแม้สร้างบารมีอยู่ ครั้งหนึ่ง พระเทวทัตไปเกิดเป็น พรานป่า ฆ่าช้าง ซึ่งเป็นบริวารโขงของพระโพธิสัตว์ พระโพธิสัตว์เป็นพญาช้างฉัตรทันมีตัวใหญ่ สังเกตว่าบริวารของเรามันหายไปไหน ทีละตัวสองตัว ก็เลยเดินห่างๆมาด้านหลัง พระเทวทัตไปเป็นพรานป่าในชาตินั้นแกขุดหลุมอำพรางด้วยผ้าเหลือง เพราะว่าธรรมดาช้างพระโพธิสัตว์หรือช้างป่าทั้งหลาย เมื่อเห็นธงชัยพระอรหันต์คือผ้าเหลืองจะยกงวงท่วมหัวถวายความบูชา พระเทวทัตไปเกิดเป็นพรานป่าขุดหลุมพราง พอช้างตัวสุดท้ายคือพญาช้างฉัตรทันมาถึงก็ยิงลูกศรอาบด้วยยาพิษ พระโพธิสัตว์มองที่เห็นที่มาของลูกศรก็เลยเห็นหลุมก็เอางวงจับนายพันช้าง คือพระเทวทัตพระเทวทัตก็ยกผ้าเหลืองมาคลุมกาย พระโพธิสัตว์เห็นผ้าเหลืองอันเป็นธงชัยแห่งพระอรหันต์ พอนอบน้อมพระอริยเจ้าทั้งหลายการที่เราจะฆ่าสัตว์ เป็นการไม่สมควรท่านก็วางลงพญาช้างโพธิสัตว์ก็เตือนสติ ท่านเป็นบุคคลผู้ไม่สมควร เอาผ้าย้อมฝาดอันเป็นธงชัยพระอรหันต์มาห่มกายอันไม่สมควรเนี่ย พระองค์ทรงตำหนิ ตอนที่เสวยพระชาติเป็นพญาช้าง คือเลื่อมใสศรัทธาเนี่ยตัวศรัทธาที่มันตั้งไว้ดีแล้วมันเป็นเหตุนำพาซึ่งความสำเร็จ เรื่องความศรัทธาเนี่ย มันมาในพระธรรมบทท่านก็จำแนกแยกเหตุแห่งความเลื่อมใสศรัทธาไว้4ประการ 1รูปัปปมาณิกา เลื่อมใสในรูปสวยรูปงาม อย่างภวกลิเลื่อมใสศรัทธาใน รูปกายของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า 2รูขัปปมาณิกาเลื่อมใสในความประพฤติเคร่งครัดอย่างไปเลื่อมใสศรัทธาในพระโมคคัลลาชนะ 3โคสัปปมาณิกาเป็นผู้เลื่อมใสศรัทธาเพราะเสียงไพเราะเหมือนพระลกุณตกะภัททิยะ เป็นผู้แสดงธรรมเสียงไพเราะเกิดศรัทธาเลื่อมใสและข้อที่4ธรรมปมาณิกา ความเลื่อมใสศรัทธาในการแสดงธรรม ด้วยเหตุด้วยผลเข้าใจไม่ใช่งมงาย เชื่อเหตุชั่วผลบริบูรณ์ด้วยหลักฐานที่ท่านแสดง นี่ศรัทธาคือความเชื่อมันหยั่งลงแล้ว เมื่อศรัทธามันหยั่งลงแล้วจะสร้างเจดีย์จะสร้าง พระพุทธรูปใหญ่ๆหรือสถานที่ก่อสร้างอันเป็นวัตถุควรบูชา สำเร็จทุกอย่าง ญาติโยมเคยไปต่างประเทศอย่างไปนครวัดนครธม ที่ประเทศเขมรหรือกัมพูชา โอ้โหมันใหญ่โตมโหฬาร สร้างได้ใหญ่ นี่ศรัทธาที่มันลงตั้งไว้แล้ว มันทำด้วยแรงใจนะฮะ แต่ถ้าทำด้วยแรงเงินเนี่ยญาติโยมมันจะไม่อ่อนช้อยไม่มั่นคง แต่ถ้าทำด้วยศรัทธาเนี่ยมัน นำมาซึ่งความสำเร็จก้อนหินแต่ละก้อนถ้าเราไปดูแล้ว10 คนเนี่ยยกไม่ขึ้นแน่นอนทำไมยุคนั้นสมัยนั้นหลายร้อยปีมาเนี่ยเขายกขึ้นไปตั้งไว้ข้างบนได้อย่างไรน่าคิดนะญาติโยม นี่ตัวศรัทธา และตัวศรัทธาเนี่ยมันเป็นเหตุนำไปสู่สวรรค์ก็ได้ คำว่าก็ได้ในที่นี้แต่ความเชื่อบางอย่างนี่โยมความเชื่ออันงมงาย ความเชื่อ คล้ายๆกับ ศรัทธาแต่ไม่ใช่ตัวศรัทธาเขาเรียกว่าทิฏฐิสัญญา ทิฏฐิสัญญาเนี่ยจำผิด เช่นว่าฆ่าสัตว์แล้วจะได้ไปสิงสถิตอยู่กับพระเจ้าเนี่ยก็ศรัทธาคล้ายๆกับศรัทธาไอ้ตัวนี้เขาเรียกว่าทิฏฐิสัญญาอันนี้เป็นธรรมที่ควรละ ในคัมภีร์ขันธยมกท่านแสดงไว้ความเป็นไปคล้ายกับศรัทธามาก เช่นว่าทำบุญไม่ได้บุญทำบาปไม่ได้บาปบุญบาปไม่มีผลพ่อไม่มีคุณแม่ไม่มีคุณ ทำดีทำร้ายต่อกันไม่มีผล พวกปฏิเสธอเหตุกะทิฏฐิพวกนัตถิกะทิฏฐิ อกริยทิฏฐิปฏิเสธเหตุปฏิเสธผลปฏิเสธการกระทำเนี่ย ทิฏฐิสัญญาความเห็นเป็นไปเช่นกับคนนั้นแล้วก็มีความสุขด้วยทำไป นี่ทิฏฐิสัญญานะมันเป็นธรรมที่ควรละตัวนี้ แต่ถ้าเป็นตัวศรัทธาเนี่ย ศรัทธาถ้าเป็นกุศลเป็นไปในทางดีเท่านั้น อยู่ใกล้กับคนมีปัญญามันก็นำถูกทางอยู่ใกล้กับคนโง่ มันก็ทำให้ ไปในภพภูมิที่ไม่ดีเหมือนกับอดีตชาติของพระราหุลกับพระเถระ มีดาบสสองตนตนหนึ่งชอบไปพักผ่อนเปลี่ยนอิริยาบถในนาคพิภพอีกองค์หนึ่งไป บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ คนที่ไปอยู่เมืองพิภพนาคบาดาลก็เวลาให้พรขอให้สมบัติอิตผลที่ท่านทำบุญแล้วจงได้วิมานปรากฏเหมือนวิมานของพญานาค ลูกศิษย์ก็ปรารถนาความไปเกิดอยากได้สมบัติในพญานาคส่วนคนที่ไปนอนบนสวรรค์ชั้นฟ้าก็ให้ศีลให้พร ขอให้ท่านจงไปเกิดบนสวรรค์ชั้นฟ้ามีวิมานเหมือนพระอินทร์ แต่เวลา ตายไปจริงๆนะคนสองคนนั้นคนที่ปรารถนาไปเกิดสวรรค์สร้างเหตุดีก็ไปเกิดสวรรค์จริงๆ เป็นพระอินทร์ก็คิดถึงเพื่อน เพื่อนนี่น้อยใจว่าเราเนี่ยคบมิตรผิดเสียแล้ว คบอาจารย์ผู้เป็นปาปมิตร แม้มีฤทธิ์มีฌานแต่ทำไมท่านแนะนำอย่างนั้นก็บอกแล้วว่าถ้าอาจารย์ไม่มีปัญญา ถามว่าคนมีฤทธิ์ไม่ใช่มีปัญญานะ คนมีฤทธิ์บางทีขาดสติขาดปัญญาทำชั่วลงนรกก็ได้ หลงนะโยม ประกอบด้วยความเห็นผิดอย่างพระเทวทัตเนี่ยพระพุทธเจ้าเตือนแล้วก็แล้ว ไม่เชื่อ และในที่สุดพระเทวทัตไปไหนก็ทำชั่ว พระเทวทัตได้ฌานได้ฤทธิ์เหาะได้ดำไม่ใช่ว่าจะละความเห็นผิดได้ ในเบื้องปลายภายหลังพระเทวทัตทำชั่วก็ไปอบายภูมิ มีนรก คนที่ไปเกิดเป็นพญานาคก็ได้ยินข่าวว่าจะแก้ไขได้ไหมโอ้ทราบข่าวว่าพระพุทธเจ้าอุบัติเกิดขึ้นมาในโลก เลยนิมนต์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปฉันภัตตาหารในนาคพิภพบาดาลด้วยอานุภาพแห่งฤทธิ์ ไปเห็น สามเณรรูปหนึ่งซึ่งเป็นปิโยรสของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็เลยพอใจทำบุญ7 วันแล้วก็ปรารถนาความเป็นพระโอรสของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึ่ง สำลิดผลญาติโยม ไอ้ตัวศรัทธาสาธุปฏิทิตาปรารถนาตั้งแต่ชาติบำเพ็ญเป็นพญานาค ในชาติสุดท้ายพญานาคาลนาคตนนั้นก็มาเกิดเป็นพระราหุลปิโยรสของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตอนที่ครองเพศฆราวาสเป็นสิทธัตถราชกุมาร นี่ตัวศรัทธานี่โยมมันเป็นเหตุนำมาซึ่งความสำเร็จ เยอะหลักฐานที่ไปที่มานะ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวศรัทธานี้เป็นศรัทธาที่ประกอบด้วยปัญญาท่านบอกว่ามีผลมาก แต่ศรัทธาในทางพระพุทธศาสนา มีสี่ตัวก็คือกรรมศรัทธาเชื่อกรรมคือการกระทำคือเชื่อเหตุนะคำว่ากรรมศรัทธาก็เชื่อเหตุ วิปากศรัทธาก็เชื่อผลของกรรมคือเชื่อผล ไม่มีใครทำให้เราได้กรรมดีกรรมชั่วที่เราได้รับผลมันกรรมของเราทั้งนั้นเป็นผู้กระทำและข้อที่สามกรรมสกตาศรัทธาเชื่อว่าสัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของตนเอง อย่างมัตตกุณดรีเทพบุตรที่ไปเกิดบนสวรรค์ชั้นฟ้าเนี่ย เลื่อมใสในพระพุทธเจ้าเท่านั้นทานไม่เคยให้ศีลไม่เคยรักษาภาวนาไม่ได้เจริญ ตายด้วยความเลื่อมใสศรัทธา ในพระพุทธเจ้าไปโปรดหน้าบ้านแวบเดียวตายไปเกิดบนสวรรค์โอ้เราอาศัยบิดาผู้เป็นพาน ทานไม่เคยให้ศีลไม่เคยรักษาภาวนาไม่ได้เจริญเราอาศัยศรัทธาตัวเดียวไปเกิดบนสวรรค์นี่ ตัวศรัทธานะเป็นเหตุนำมาซึ่งความสำเร็จ ส่วนศรัทธาตัวที่สี่คือตถาคตโพธิศรัทธาเชื่อต่อการตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่สำคัญเลย ทำดีต้องได้ดีทำชั่วมันต้องได้ชั่ว ดีชั่วมันอยู่ที่ตัวการกระทำ พระองค์ตรัสว่าธรรมใดเป็นทุกข์ผู้ใดได้ประสบพบเห็นก็ต้องเป็นทุกข์อย่างนั้น ธรรมใดเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ถ้ามันเกิดขึ้นแก่ใครแล้วผู้นั้นก็กระเสือกกระสนดิ้นรนไป กว่าจะถึงความพ้นทุกข์ ว่าธรรมใดเป็นทางดับทุกข์ถ้าผู้ใดดำเนินเดินตามประสบพบจริงๆ ธรรมใดเป็นข้อปฏิบัติที่จะให้เข้าถึงความดับทุกข์ถ้าผู้ใดปฏิบัติตามเข้าถึงความดับทุกข์จริง อย่างนี้เขาเรียกว่าตถาคตโพธิศรัทธา เชื่อเหตุเชื่อผลเชื่อว่าสัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของตนเอง เชื่อต่อการตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าพระธรรมคำสอนที่พระองค์ตรัสนั้นเป็นญาณิกธรรม เป็นธรรมะที่นำผู้ปฏิบัติออกจากกองทุกข์ได้จริง เป็นสันเลขธรรมเป็นธรรมเครื่องขัดเกลา เมื่อเราได้เข้าใกล้ได้สะสมอบรมอินทรีย์ บารมีของเรามันก็เริ่มเจริญมากขึ้นเป็นสันเลขะเพราะพระธรรมคำสอนนี้เป็นสวากขาตธรรมอันพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว คือนำผู้ปฏิบัติออกจากกองทุกข์ได้จริงและได้จริงเราต้องเข้าใจ อย่าง การปฏิบัติตามพระธรรมคำสอนว่าออกจากทุกข์ได้จริงเนี่ยตัวศรัทธาที่เราหยั่งรากลงไปแล้ว มันเป็นเหตุนำความสำเร็จมาสู่ตนเช่นยังไง ในขณะที่ เราตั้งใจ ฟังพระธรรมคำสอนและประพฤติปฏิบัติตาม ว่าคนเรามีอยู่สองส่วนเท่านั้นแหละส่วนกายกับส่วนใจ ส่วนกายเรียกว่ารูปส่วนจิตใจเรียกว่านาม คนเข้าใจกายเป็นรูปจิตเป็นนามรูปนามมันตั้งอยู่ในกฎของความไม่เที่ยง เปลี่ยนแปลงไปบังคับบัญชาไม่ได้ เราเข้าใจกฎธรรมชาติรูปธรรมเข้าใจกฎธรรมชาตินามธรรม เมื่อรูปธรรมมันเปลี่ยนแปลงเมื่อนามธรรมมันเปลี่ยนแปลงเราเข้าใจว่าโอ้มันเป็นอย่างนี้ มันจะหนีธรรมชาติอย่างนี้ไปไม่ได้การเข้าใจธรรมะก็คือเข้าใจกฎธรรมชาติอยู่กับธรรมชาติของรูปของนามนี้นั่นแหละมันจะเป็นแนวทาง นำเราผู้ปฏิบัติออกจากกองทุกข์ได้จริงนะ ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายวันนี้ก็เลยนำเรื่องศรัทธามา เล่าเพิ่มเติมให้สาธุชนได้สดับรับฟังหมดเวลาพอดีโยมนะ วันนี้รายการอภิธรรมนำสุขหมดเวลาแล้วญาติโยมสาธุชนทั้งหลายอาตมาผู้บรรยาย ต้องขอขอบใจและอนุโมทนาสาธุการผู้ร่วมบริจาคอุปถัมภ์รายการและญาติโยมสาธุชนผู้สดับรับฟัง จงมีความสุขกายสุขใจปราศจากสัพพทุกข์โศกโรคภัยสัพพอุปัทวันตรายทั้งหลายทั้งปวง อย่าได้มาเบียดเบียนบีทาจงพากันสมบูรณ์พูนสุขด้วยลาภยศสรรเสริญสุขในที่ทุกสถานในกาลทุกเมื่อ เป็นปัจจัยเพื่อการรู้แจ้งเห็นจริงในหลักสัจธรรมคำสอน เป็นแนวทางที่จะนำตนพ้นจากกองทุกข์ถึงสุขอันบวรกล่าวคือมรรคผลนิพพานในอนาคตกาลอันใกล้นี้โดยทั่วถึงกันจงทุกท่านด้วยเถิดขอเจริญพร